เรื่องของภาษาและการพูด จะอธิบายขยายเนื้อความของความหมายคำว่าพระ คำว่าพระในพจนานุกรมนั้นหมายความว่าผู้ประเสริฐ ดีเลิศ และงามพร้อม มีรากศัพท์มาจากภาษามคธว่า วร วโร คนไทยเราเอามาใช้เรียกทับศัพท์ไปเลยว่า พระ โดยการแปลงวอแหวนเป็นพอพาน ได้ความหมายว่า พร หรือว่าพระ คำนี้เป็นคำวิเสสนะ คือเป็นคำที่อธิบายถึงคุณลักษณะของบุคคล สัตว์ สิ่งของที่ประเสริฐดีเลิศ และงามพร้อม ปัจจุบันคนไทยเราเอาคำว่า พระ มาเรียกคนคนหนึ่งที่อุปสมบทเข้ามาในศาสนาพุทธว่า พระ แต่ในแต่ละศาสนาก็มีคำเรียกนักบวชนั้น แตกต่างกันออกไป แท้ที่จริง พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานชื่อบริษัทสี่ของพระองค์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 1. ภิกขุสงฆ์หมู่ของเหล่าภิกษุซึ่งเป็นนักบวชเพศชาย 2. ภิกขุณีสงฆ์ซึ่งเป็นนักบวชเพศหญิง นี่ก็คือฝ่ายนักบวช 3. อุบาสกเพศชาย เป็นฆราวาสญาติโยมที่ยังครองเรือนอยู่ 4. อุปาสิกาสงฆ์เพศหญิงที่ยังครองเรือนอยู่ ฉะนั้นบุคคลที่บวชเข้ามาในศาสนาพุทธจึงมีชื่อเรียกว่าพระภิกขุสงฆ์หรือพระภิกษุสงฆ์ ภิกขุนั้นเป็นสำเนียงมคธหรือบาลี ส่วนภิกษุเป็นสำเนียงสันสกฤตบาลี สันสกฤตนั้นมีสำเนียงที่ใกล้เคียงกัน เราจะใช้ภิกขุหรือภิกษุก็ได้ ถือเป็นอันเข้าใจตามกันว่านี่คือนักบวชในศาสนาพุทธ ปัจจุบันนี้คนไทยเราใช้คำว่าพระสั้นๆคำเดียว เอามาเป็นชื่อเรียกนักบวชทั้งหลายว่าพระไปทั้งหมดเลย จะดีจะชั่วก็เหมารวมเรียกว่าพระไปทั้งหมด เวลามีนักบวชไปทำผิดขึ้นมา ก็จะออกข่าวประโคมกันไปทั้งประเทศว่าพระชั่ว พระไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้ผู้คนในสังคมทั้งหลายมองว่าพระชั่วไปทั้งหมดเลย ไม่ได้จำแนกแจกแจงในภาษาคำพูดที่พูดไป เพราะมันกลายเป็นความเคยชินไปเสียแล้ว คำว่าพระ พระ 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 ไม่ดีอย่างนั้น พระชั่วอย่างนี้ ฟังไปผ่านๆ อาจจะว่าไม่เป็นไร แต่ในมุมกลับกันนั้น มันจะกลายเป็นคำปรามาส สยบ ลบหลู่ ดูหมิ่นพระภิกขุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว ทำให้ผู้คนทั้งหลายไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เพราะสำนักบวชในศาสนา หรือเราเรียกว่าพระทั้งหลายเหล่านี้ เป็นคนชั่ว นัยยะสำคัญก็อยู่ที่ตรงภาษาพูดนี่แหละ เราใช้ภาษากันไม่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าให้เรียกว่าภิกขุสงฆ์หรือเรียกว่าภิกขุ แปลว่าผู้ขอ หมายถึงผู้มีชีวิตอยู่ด้วยการอุ้มบาตรไปขอข้าวคนอื่นเลี้ยงชีพ เป็นสัมมาอาชีพที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้แล้ว สำหรับนักบวชทั้งหลาย ภิกขุที่มีชื่อหรือฉายาที่แตกต่างกันออกไปตามที่อุปัชฌาย์สวดญัตติให้ในวันที่อุปสมบทนั่นแหละ เช่น วโร เตชะธัมโม นามว่า ภิกขุ ภิกษุ ชื่อว่าเตชะธัมโม ผู้ประเสริฐเป็นต้น นี่คือแปลอย่างภาษามคธบาลี แปลทับศัพท์ก็จะเป็นพระเตชะธัมโมภิกขุ ส่วนอาตมาภาพก็มีฉายาว่าชยวุฒโธ ก็จะเรียกให้ตรงก็คือชยวุฒโธภิกขุนั่นเอง เราแปลภาษามคธทับศัพท์มาตลอดเลยทำให้ผู้คนทั้งหลายเข้าใจคลาดเคลื่อนในภาษาบาลีไปอย่างมากมาย จะขอยกตัวอย่างภาษาให้ฟัง ข้าวเปลือก ข้าวสาร และก็ข้าวสุก เป็นข้าวเหมือนกัน แต่มีคุณลักษณะแตกต่างกัน ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็เข้าใจกัน และก็มองเห็นภาพด้วยว่าคือข้าวอะไร คนเรากินข้าวเปลือกได้ไหม กินไม่ได้ กินไปก็คงต้องตายเท่านั้นเอง แต่ผู้ที่กินได้ก็คือนก แมลง นกหนู ทั้งหลาย เขากินได้ไม่เป็นอันตราย แล้วข้าวสารล่ะ คนเรากินได้ไหม ถึงกินได้ก็มีโทษต่อร่างกาย แต่เราบรรดาสัตว์ทั้งหลาย นกหนูปูปีกแมลงทั้งหลาย เขากินได้ไม่มีโทษ สุดท้ายก็คือข้าวสุก คนเรากินข้าวสุกได้ไหม กินได้ไม่มีโทษ แม้แต่บรรดาเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็กินได้เช่นเดียวกัน สรุปว่าข้าวเหมือนกัน แต่คุณลักษณะแตกต่างกัน นี่ก็เหมือนกัน เป็นคนเหมือนกัน แต่มีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน มีรูปแบบที่แตกต่างกัน มีภาษาที่ใช้เรียกแตกต่างกันออกไปด้วยตามรูปลักษณะสภาวะที่แตกต่างกันออกไป รวมทั้งระบอบภาษาที่แตกต่างกันออกไปด้วย เอาแค่ผู้อยู่ในประเทศไทยของเรานี่ก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปอย่างมากมายมหาศาลตามภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกตกเหนือใต้ ตัวอย่าง คนเป็นทหารตำรวจ เป็นครูหมอสารพัดชื่อเรียก ซึ่งก็มาจากคนทั้งนั้น แม้แต่คำว่าพระที่เราเรียกกันก็ล้วนมาจากคนทั้งนั้น เป็นชื่อที่เราเรียกกันติดปาก ซึ่งหมายถึงคนที่เข้าไปบวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าให้ชื่อว่าภิกขุหรือภิกษุสังโฆ แต่ผู้คนทั้งหลายก็ไม่เรียก แล้วก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับคำคำนี้ จะเรียกสั้นๆว่า พระพระพระเท่านั้น เวลาเห็นนักบวชทั้งหลาย ก็จะเรียกว่าพระไปทั้งหมดเลย เราต้องเข้าใจว่าผู้ที่บวชเข้ามานั้น ก็มาจากคน ซึ่งก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี จุดประสงค์ของการเข้ามาบวชนั้น ก็เพื่อลดละเลิกบาปอกุศลกรรม อกุศลกรรมที่ไม่ดีทั้งหลายทางกายวาจาใจ อบรมฝึกฝนตนเองด้วยศีลสมาธิปัญญา ตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ได้ประทานไว้ให้เป็นหลักปฏิบัติ สำหรับบรรดานักบวชทั้งหลาย การบวชเป็นการดี แต่ไม่ได้หมายถึงว่าผู้ที่บวชเข้ามาแล้วจะเป็นคนดีไปทั้งหมด เพราะนั่นก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ผู้ที่จะเป็นพระได้นั้นต้องบำเพ็ญตนด้วยศีลสมาธิปัญญา จนได้ดวงตาเห็นธรรม ละกิเลสสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งสามประการได้ จึงจะเป็นพระอริยสงฆ์สาวกของพุทธองค์อย่างแท้จริง Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ส่วนผู้ที่บวชเข้ามาแล้ว ตราบใดที่ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็ยังเป็นเพียงแค่นักบวช หรือเป็นภิกขุสงฆ์ธรรมดาอยู่เช่นนั้น ต่อให้บวชตั้ง 100 พรรษา ก็ได้ตาม เพียงแค่เป็นภิกษุหรือภิกขุหรือภิกษุอยู่เท่านั้น ความเป็นพระนั้นไม่ได้อยู่ที่เพศ ชั้น วรรณะ หญิงหรือชาย เด็กหรือผู้ใหญ่ เชื้อชาติศาสนาใดๆ ทั้งสิ้น แต่รวมลงอยู่ในดวงใจที่เห็นแจ้งในธรรมทุกดวง คำว่าพระนั้น เป็นคำพูดที่เขายกย่องผู้ที่ดีงาม ผู้ที่ประพฤติตนดีแล้วตามพระธรรมวินัย ละบาปอกุศลกรรม ทางกาย วาจา ใจ เจริญกุศลธรรมทางกาย วาจา ใจ ให้ยิ่งยวดขึ้นไปจนมีจิตใจอันใสบริสุทธิ์สะอาดผ่องแผ้ว เวลามีนักบวชในศาสนาทำผิดออกข่าว ครึกโครมไปทั้งประเทศ ผู้คนทั้งหลายก็ด่าทอว่าพระชั่ว พระไม่ดี เลยกลายเป็นว่า ปรามาส สยบรบหลู่ดูหมิ่นพระผู้บริสุทธิ์โดยแท้ หากต่อไปนี้ ต่อไปผู้คนทั้งหลายจะเข้าใจว่าผู้ที่บวชเข้ามานั้นเรียกว่าภิกขุหรือภิกษุสงฆ์ ไม่ใช้คำว่าพระไม่ดี พระชั่ว ออกสื่อไปเช่นนั้น ก็จะทำให้ผู้คนทั้งหลาย คลายจากการปรามาสพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ได้ไปสร้างวจีทุจริตกรรมอีกต่อไป รู้จักจำแนกแยกแยะคำพูด อันไหนควร อันไหนไม่ควร เหมือนรู้ว่าอันไหนข้าวเปลือก อันไหนข้าวสาร อันไหนข้าวสุก ก็จะสามารถเลือกกินเลือกใช้ได้ตามสมควร ไม่ใช่เอามาผสมผสานมั่วกันไปหมด นี่ก็เช่นกัน คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะต่างคุณลักษณะกัน มีทั้งคนดีและคนไม่ดี มีทั้งนักบวชดีและนักบวชไม่ดี แต่คำว่าพระนั้นหมายถึงผู้ที่ประเสริฐ เลิศ และงามพร้อม เป็นผู้ดีงามอย่างแท้จริง คำว่าพระชั่ว พระไม่ดี จึงเป็นอันใช้ไม่ได้